ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ หลายวันต่อมากฤติกาก็ได้พบเขาอีกครั้ง คราวนี้ดูเหมือนเขาจะตั้งใจมาหาหล่อนโดยตรงทีเดียว หล่อนคงให้อภัยเขาไม่ได้ หล่อนต้องทนกับความเกลียดกลัวมานานถึงหกปีเต็มๆ และมันคงไม่เหือดหายไปจากความรู้สึกแน่ กฤติกาเดินไปแอบหลังพี่ชาย ตัวแข็งขึ้นโดยอัตโนมัติ กฤตินัยเองก็งงๆ ไม่นึกว่าจะพบเขาถึงหน้าบ้านตัวเองเช่นนี้ กฤตินัยหน้าตึง เขาก็เกลียดผู้ชายคนนี้ไม่น้อยไปกว่าน้องสาว สวัสดีครับ เขาพูดอย่างลองเชิง สองพี่น้องยืนเฉย ผมมาหาเอื้อง เขาพูดอย่างสนิทสนม หล่อนมองเขา ตอนนี้เห็นริ้วรอยโทสะชัดเจน ไม่หลงเหลือความกลัว คิดในใจว่าเขาจะเล่นไม้ไหนกับหล่อนอีก จำผมได้ไหมครับคุณกฤตินัย ทำไมจะจำคนที่สร้างตราบาปให้น้องสาวผมไม่ได้ กฤตินัยพูดยันยันท่าทางจะเอาเรื่อง โกสุมยิ้มบางๆไม่หวั่นกลัว ผมทราบว่าคุณรู้สึกอย่างไร ถ้าเป็นผมก็คงรู้สึกไม่แตกต่างไปนัก กฤตินัยมีหน้างง ไม่นึกว่าผู้ชายคนนี้จะพูดจาสุภาพน่าคบ จะไม่เชิญผมเข้าบ้านหรือครับ กฤตินัยลังเล ขณะที่สาวน้อยทางด้านหลังเขา กระตุกชายเสื้อพี่ชายเป็นเชิงห้ามไม่ให้เขาตอบรับ หากแต่การถูกมารยาททางสังคมครอบงำมาตลอด ทำให้กฤตินัยไม่อาจเสียมารยาทที่ดีได้ เชิญครับ อีกฝ่ายยิ้มบางๆอย่างพึงพอใจ กฤติกาเม้มปากและกัดฟัน มองอีกฝ่ายด้วยสายตาชิงชัง ความเยือกเย็นของเขาจุดประกายโทสะให้หญิงสาวไม่ใช่น้อย เขาถูกพาไปที่ห้องเช่าขนาดเล็ก ที่แบ่งเป็นห้องเล็กห้องน้อย ชายหนุ่มมองสำรวจเพียงแวบเดียว ความรู้สึกไม่แสดงออกทางสีหน้า คุณชายมาที่นี่ทำไม กฤตินัยกัดฟันพูด ผมมาหาเอื้อง ชายหนุ่มตอบเรียบ มองมาทางกฤติกา ธุระอะไรไม่ทราบ เราไม่มีเรื่องที่ต้องข้องแวะกันอีกแล้วไม่ใช่หรือ พวกผมไม่มีคดีอะไรให้คุณชายมาว่าความ ผมมาธุระส่วนตัวไม่เกี่ยวกับงาน เอื้องไม่มีอะไรจะพูดกับเขานะคะพี่นาย อย่าให้เขาเข้าใกล้เอื้อง หล่อนพูดกับพี่ชาย หากเขาก็ได้ยิน ผมคิดว่าเราคุยกันรู้เรื่องแล้วเสียอีกวันนั้น โกสุมจับตามองหญิงสาว ขณะที่กฤตินัยทำหน้างุนงง อะไรกันนี่เอื้อง เราไปพบเขาที่ไหนเมื่อไหร่ ทำไมไม่เห็นบอกพี่ เขาเห็นหน้าหญิงสาวแดงก่ำขึ้นมา ต่อหน้าต่อตาราวกับเด็กถูกจับผิด โกสุมไม่คิดเช่นกันว่าหล่อนจะไม่บอกพี่ชาย เอื้อง เอื้อง อ้อ ดีนะ เราทำท่าราวกับเห็นกิ้งกือไส้เดือน ที่พบเขาที่งานแต่งงานวันนั้น กลัวเขาจนเนื้อตัวสั่น ทำไมถึงได้ไปแอบพบกับเขา พี่ไม่เข้าใจเราจริงๆท่าทางกฤตินัยโกรธมาก หัวเสียมากด้วย กฤติกามีสีหน้าตกอกตกใจ รีบพูดแก้ หากกฤตินัยปัดมือโบกไม่อยากฟัง ไม่ต้องพูด จะเอายังไงก็ตามใจ พี่เป็นห่วงเราก็เท่านั้น บ้าที่สุด ไอเราก็เป็นห่วงแทบแย่ พูดกันเองแล้วกัน พี่จะไปตามนัด ป่านนี้อุตส่าห์คงคอยแย่ แต่พี่นายคะ หญิงสาววิงวอนขอความเห็นใจ กฤตินัยถอนใจจับมือน้องสาวบีบเบาๆ แล้วค่อยคุยกัน ทีแรกพี่คิดจะไม่ไปตามนัด กลัวว่าเราจะกลัวเขา แต่ถ้าเคยพูดคุยกันแล้วพี่ก็เห็นจะไม่ต้องห่วง อย่างไรไว้เล่าตอนที่พี่กลับมาคืนนี้ก็แล้วกัน กฤติกาหน้าเสียเมื่อพี่ชายลุกขึ้น กฤตินัยก้มลงพูดกับโกสุม ตกลงกันเองแล้วกัน ขอบคุณครับ กิตตินัยยักไหล่หน้าบึ้งอยู่ ไม่จำเป็น เมื่อถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังสองต่อสอง กฤติกายิ่งอึดอัด ใจคอไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ขณะที่อีกฝ่ายสบตากลมโตของหล่อนนิ่งอยู่ กฤติกาขยับตัวอย่างอึดอัด เปิดฉากพูด เราไม่มีอะไรกันอีกแล้ว แน่ใจเหรอ อีกฝ่ายเลิกคิ้วสูง ทำท่าไม่เชื่อ กลับไปซะเถอะค่ะ หญิงสาววิงวอน ดวงหน้าสวยฉายแววเศร้าและขมขื่น เราเริ่มต้นใหม่ไม่ได้หรือ หล่อนใจเต้นขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ ไม่ ไม่แม้แต่ความเป็นเพื่อนงั้นหรือ อย่ามากวนฉันเลย กฤติกาครวญคราง หลับตาลงไม่อยากเห็นหน้าเขา เหตุผล คุณก็ทราบ หญิงสาวลืมตามองเขา รู้สึกโกรธขึ้นมาเมื่อเขาไม่ยอมไปเสียที ทำไมไม่ยอมรับตัวเองละเอื้อง อย่ามาพูดบ้าๆนะ หล่อนตัวสั่นเพราะเขามีอำนาจเหนือหล่อนเสมอมา ไม่ว่าจะยามเผชิญหน้ากันหรือยามอยู่ตามลำพัง ผมรักเอื้อง เขาสารภาพ บ้านะสิ หญิงสาวอุทาน ผมพูดออกมาตรงๆเพราะว่าผมเป็นคนจริงคนหนึ่ง รักก็บอกว่ารัก ไม่รักก็บอกว่าไม่รัก ครั้งหนึ่งผมอาจทำให้เอื้องเจ็บปวดอับอาย นั่นเป็นเหตุที่ผมแก้ไม่ได้ แล้วคุณคิดจะแก้ตัวไถ่บาปสินะ หญิงสาวเหยียดหยามเขา ขอให้ความผิดรบกวนจิตใจเขามากๆเถอะ หล่อนจะสาแก่ใจอย่างมาก เขามองหล่อนด้วยสายตาราบเรียบ ถ้าผมคิดเพียงแค่นั้น ผมคงต้องไปขอแต่งงานกับผู้หญิงทุกคนที่ผมว่าความ เพราะเหตุการณ์แบบนั้นไม่ใช่มีแต่คุณรายเดียว ผมบอกแล้วว่ามันเป็นหน้าที่ แต่ตอนนี้ผมเป็นทนายความอิสระแล้ว ผมมีสิทธิ์เลือกลูกความได้ ผมเบื่อที่จะต้องทำผิดทางมโนธรรมอีก กฤติกามองเขาอย่างลังเล นึกในใจว่าเวรกรรมแท้ๆ ที่มามีหัวใจเกี่ยวโยงกับฝ่ายตรงข้ามเช่นนี้ ราวกับสวรรค์แกล้ง เขาเอื้อมมือมาจับมือกฤติกาไปกุมไว้ หล่อนตัวแข็งพยายามชักมือกลับ หากเขาก็ลูบเบาๆมองหล่อนสายตาเป็นเจ้าของ ตกลงเริ่มกันใหม่นะ กฤติกาห่อไหล่ อย่างน้อยก็แค่ความเป็นเพื่อน ต่อจากนั้นจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่พรหมลิขิต เอื้องอาจจะรับผมได้ในวันหนึ่ง ไม่มีทาง กฤติกาปด งั้นหรือ แต่ผมไม่คิดอย่างนั้นนะ เอื้องกำลังปลดตัวเอง ปลดผมด้วย กฤติกาใจหวิววาบ ใจเต้น จะว่ากลัวก็ไม่เชิง แต่ก็ไม่ถดถอยหนีอย่างคราวแรก เมื่อเขาพูดทำนองแปลกๆอย่างนี้ หล่อนกำลังไว้ใจเขาทีละนิดทีละนิด กฤติกาเตือนตัวเองให้รู้ถึงอันตราย ที่กำลังมาเผชิญหน้ากับตัวเอง หญิงสาวก้มหน้าจนปลอยผมปลก มาทางพวงแก้มเรื่อปากสั่นน้อยๆ ยังไม่ต้องยกโทษให้ผมตอนนี้ก็ได้ ผมจะคอยฟังแม้ว่ามันจะนาน หล่อนมองเขาแวบหนึ่ง เห็นเขายิ้มบางๆ บางทีเอื้องอาจจะเลิกฝันถึงผมในแง่ร้ายบ้างก็ได้ กฤติกาหายใจสะดุด เพราะเขาพูดเฉียดความจริง เมื่อคืนนี้หล่อนฝันถึงเขาอีก แต่ไม่ใช่อย่างที่เคยฝันร้าย กฤติกาหวนนึกถึง ยังรู้สึกละอายใจตัวเองไม่หาย ในฝันเขาเดินเข้ามายืนอยู่ตรงเงามืดข้างเตียง หล่อนเห็นเขาไม่ชัดนัก แต่ก็จำเขาได้แทบจะทันที สายตาคมกริบ กำลังลูบลมสัมผัสเรือนร่างของหล่อน ไม่ใช่การฉีกถึงอย่างที่เคยฝันบ่อยๆ ครั้งนี้เขานุ่มนวลชวนสะท้านสะท้อนใจอย่างประหลาด สัมผัสจากมือ และริมฝีปากที่ไม่มีใครเคยซ้ำรอย ไม่ว่าในยามหลับหรือยามตื่น ในความมืดหล่อนกลัวเขา แต่พอเขาเสนอหล่อนกลับสนองไปอย่างวาบหวาม ริมฝีปากเขาไซเบาๆไปตามผิว ประทับขวัญอย่างดื่มด่ำ เรียกกายสาวให้ตื่นมามีชีวิตชีวารับเขา เขาจูบหล่อนไม่วาง จูบหน้า จูบอก จูบทุกซอกทุกมุม หล่อนได้แต่นอนอ่อนระทวย ไม่ห้ามปรามเขาแม้ในความฝัน หล่อนรู้สึกว่าตัวเองถอนใจระรัวครางออกมาอย่างน่าอาย ขยับตัวอำนวยความสะดวกให้เขาได้ทำทุกอย่างที่อยากทำ มันน่าอายจริงๆ ที่หล่อนฝันเช่นนั้น กับผู้ชายที่เคยรุกล้ำความฝันอย่างย่ำยีมาตลอด หล่อนกลับนึกนิยมยินดีไปกับเขา หลังจากนั้นเขาก็จูบหล่อนระเรื่อยทั้งตัว จากศีรษะจรดปลายเท้า เมื่อตื่นขึ้นมากฤติกานอนเหงื่อโซมตัว เสื้อผ้าหลุดออกไปจากตัวได้อย่างไรก็ไม่ทราบ คงเป็นหล่อนเองแหละที่ถอด ยิ่งไปกว่านั้น กฤติกากลับรู้สึกเหมือนได้รับการปลดปล่อย หญิงสาวยกมือปิดหน้าแดงก่ำ หล่อนสุขสมเสพสับ ทั้งที่เป็นเพียงความฝัน โกสุมกำลังมองอากับกิริยาของหญิงสาวอยู่ เขาเดาได้ไม่ยากว่าหล่อนกำลังคิดถึงเรื่องอะไร คิดอะไรอยู่ เขาถามหล่อนหน้าแดง สั่นหน้าเร็วๆ ไม่อยากเชื่อ เขาพูด คิดอะไรถึงหน้าแดงก่ำอย่างนั้น คิดถึงความฝันใช่ไหม หญิงสาวห่อไหล่กลัวสายตาของเขา ในตาแพลวๆเชียวล่ะ คล้ายๆจะขันอะไรสักอย่าง เขาคงไม่ คงไม่สามารถอ่านความคิดคนได้หมดหรอกนะ ไม่เช่นนั้นกฤติกาไม่ทราบว่าจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน เขายกมือบางขึ้นจุมพิตเบาๆ กฤติกาตาโต เขาเพียงแต่ยิ้ม ผมเคยอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องความฝัน เขาว่ากฤติกาฟังเขาอย่างสนใจ แน่ล่ะ ใครบ้างไม่อยากรักษาโรคบ้าๆน่าอายนี้ ให้หายไปให้พ้นๆ หล่อนอยากกันเขาไปจากการบุกรุก เข้ามาในอาณาจักรความฝันของหล่อนแทบทุกคืนเช่นนี้ ตามหลักจิตวิทยา เขาว่าหนามยอกต้องเอาหนามบ่ง กฤติกานิ้วหน้า อย่างไรคะ หญิงสาวเผลอถามเขาอย่างสนใจ จิตแพทย์ว่าไว้ว่า ความฝันคือทางออกของมนุษย์ ที่จะระบายสิ่งที่จิตใต้สำนึกเก็บงำเอาไว้ เพื่อไม่ให้เกิดความตึงเครียด ชนิดขาดผึงจนไม่อาจคุมสติได้ กฤติกานั่งเฉย นิ่งฟังเขา มีบางรายเป็นคนเงียบขรึมไม่ค่อยพูดค่อยจา เวลาหลับพูดจ้อออกมา หญิงสาวเบิกตากว้างนึกไม่ถึง อย่างบางรายชอบฝันว่าตัวเองเดินแก้ผ้าเปลือยกายในที่ชุมชน ในฝันเขาอับอายมาก เขาก็เลยไปปรึกษาจิตแพทย์ จิตแพทย์ว่าคงเป็นเพราะทำตัวเป็นคนเจ้าระเบียบ ชอบสวมเสื้อมิดชิด ก็เลยฝันไปตรงกันข้าม จึงแนะนำให้ลองแก้เสียบ้าง ไม่ใช่แก้ผ้าเปลือยกายต่อหน้าชุมชนนะครับ แต่แก้บ้างเวลาอยู่คนเดียวในห้อง และก็หายจริงๆ กฤติกานิ้วหน้ายุ่งเหยิง คือในทางความฝันจะต่อต้านกับความรู้สึกที่แสดงออกมาในชีวิตจริง อาจผสมผสานกับความทรงจำที่ไม่ยอมลืมเลือนคลุกเคล้ากันเป็นเรื่องเป็นราว เอ๊ะ ถ้าเช่นนั้น ถ้าหล่อนอยากเลิกฝันแปลกๆ มิต้องให้เขามาแก้ความฝันโดยการทำอะไรอย่างนั้นหรอกหรือ กฤติกาคิดคนเดียวอย่างตกใจ กฤติกาสะท้านทั้งตัว ไม่เคยรู้สึกอะไรเช่นนี้มาก่อน ไม่กล้าเงยหน้าขึ้นสู้ตาคมกริบที่จ้องมาอย่างมีความหมายนั้น หญิงสาวหน้าแดงด้วยความอึดอัด ขอบคุณที่กรุณาเล่าให้ฟัง เราช่วยกันได้ไม่ใช่หรือ เขาพูดเสียงนุ่ม พูดบ้าๆ หล่อนอุบอิบ อายแทบแทรกแผ่นดินทีเดียว ผมยินดีแต่งงานกับเอื้อง หล่อนตาโตเงยหน้ามองเขาทันที ไม่อยากจะเชื่อหู ผมพูดจริงๆ โกสุมยืนยัน ไม่ค่ะ หญิงสาวตอบเสียงเบา เอื้องกำลังคิดอะไรอยู่ กฤตินัยถามน้องสาวอย่างไม่สบายใจนัก ยิ่งเห็นหม่อมราชวงศ์โกสุมเที่ยวมาหาน้องสาวเขาแทบทุกวัน ดูท่าน้องสาวไม่ค่อยเต็มอกเต็มใจนัก หากก็ไม่ปฏิเสธ เขาเองรู้สึกเป็นห่วง ความใจดำของผู้ชายคนนั้นทำให้เขาไม่ไว้ใจนัก ไม่อยากเชื่อว่าหมอนั่นจะมารักน้องสาวของเขาจริงจัง ผู้หญิงมักจะใจอ่อนกับความใกล้ชิด กฤตินัยเป็นชาย รู้ถึงข้อนี้ดี ชายหนุ่มมองน้องสาวด้วยสายตาเป็นห่วง คิดอะไรอย่างไรคะ กฤติกาย้อนถามพี่ชายเบาๆ ทั้งคู่กำลังหยุดพักกลางวัน นายคุณชายอะไรนั่น ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ยังไง ถ้าไม่ชอบหน้าเขา ก็ควรไล่เขาไป นี่อะไร ทำไมปล่อยให้เขามาวุ่นวายทุกวัน กฤตินัยชักรู้สึกหงุดหงิดใจ หญิงสาวก้มหน้ามองจานข้าวมันไก่ที่ทานไปได้นิดหน่อย แล้วพี่นายจะให้เอื้องทำยังไงคะ ไล่เขาเขาก็ไม่ไป หญิงสาวพูดเหนื่อยๆ ถ้าอย่างนั้นพี่จัดการเอง อย่านะคะ กฤติการีบห้าม สีหน้าเดือดร้อน พอพี่ชายหล่อนหรี่ตามองน้องสาว อย่างชักไม่แน่ใจในความรู้สึกของน้องสาว ก็รีบก้มหน้างุด เอื้องไม่อยากให้มีเรื่อง เขาเป็นต่อกว่าเรา พี่ไม่กลัว เขาอาจฟ้องพี่นาย เอาพี่นายเข้าคุก เราก็รู้ดีพอๆกันว่าเขาทำได้ กฤตินัยถอนหายใจฉุนๆ แล้วจะปล่อยไว้อย่างนี้หรอ ถ้าเรารักเราชอบเขา พี่ก็ไม่ว่าหรอก แต่นี่ทีแรกเห็นกลัวเขามาหกเจ็ดปี ฝันร้ายถึงมันมาตลอด กฤตินัยส่ายหน้าอย่างหงุดหงิด จะเอายังไงกันแน่ กฤติกาก็ตอบไม่ถูกเหมือนกัน ถ้าหล่อนรู้คำตอบก็คงจะดีหรอก เขาว่ายังไงบ้าง กฤตินัยพยายามสงบสติอารมณ์ถามน้องเสียงอ่อนลง หญิงสาวเงยหน้ามองพี่ชายพูดอ้อมแอมว่า เขาบอกว่าเอ่อ บอกว่าเขารักเอื้อง เขาขอแต่งงาน แล้วเอื้องตอบไปว่าไงกฤตินัยถามน้องสาวนิ่งไปชั่วครู่ก็ตอบ เอื้องตอบปฏิเสธค่ะ พี่ไม่อยากก้าวก่ายชีวิตและการตัดสินใจของเราหรอกนะกฤตินัยว่า จะตัดสินใจอย่างไร ก็ตัดสินใจเสียที ถ้าไม่รักก็อย่าพบหน้าเขาอีกแล้วเขาก็เลิกไปเอง แต่ถ้า กฤตินัยทิ้งคำพูดไว้เท่านั้นไม่พูดต่อ ก็ตามใจแล้วกันพี่ไม่ว่าอะไร แต่ไม่อยากให้เราไม่สบายใจอย่างนี้ เอื้องคิดไม่ถูกค่ะกฤตินัยงงมองน้องสาวอย่างค้นหา เรารักเขาหรือเปล่าล่ะ หญิงสาวนิ่งเพราะตอบไม่ได้กฤตินัยถอนใจ งั้นก็ต้องหาคำตอบให้ตัวเองเสียก่อนความจริงเขาก็ไม่เลวอะไรนัก ชาติตระกูลสูงหน้าที่การงานก็ดี ว่ากันไปแล้วจะไปโทษเขาก็ไม่ถูก เขาทำตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายกฤตินัยกล่าวอย่างเป็นกลาง คิดเสียว่ารักเขาหรือเปล่า ได้คำตอบแล้วก็ตอบเขาไป ไม่รักก็ตัดเขาไปเลยพูดให้เด็ดขาด ถ้าเขาไม่ฟังเราจะหาทางแก้อีกที ถ้ารักก็ตกลงกับเขาเสีย การยืดเยื้อเวลาไม่ได้ช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้น มีแต่จะให้ทุกฝ่ายยิ่งอึดอัดกฤติกาหน้าเหยกฤตินัยทอดถอนใจ เขาจะมาอีกไหมเย็นนี้ ไม่ค่ะเขามีงาน งั้นก็คิดเสียให้เสร็จคืนนี้ ไม่พบเขาละดีจะได้คิดง่ายขึ้นกฤติกาพูดไม่ออกเพราะพี่ชายพูดถูกทุกคำ ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะเหนี่ยวรั้งการตอบคำถาม แต่กฤติกาตอบไม่ถูกจริงๆนี่นา